สวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชมในทางช่องครับสำหรับ เนื้อหาในวิดีโอนี้ก็จะมาแนะแนวทางในงานซ่อมนะครับ เกี่ยวกับ ซ่อม บอร์ด ทีวีนะครับบอร์ดจ่ายไฟนะครับของทีวีดิจิตอลนะครับ จะเป็น ทีวี ยี่ห้อ TCL นะครับผม TCL ก็จะเป็นรุ่น 32D 2940 นะครับ ประเภทหลอด LED backlight นะครับผม ตัวนี้ก็หมายเลขแท่นเครื่องหรือหมายเลขบอร์ดก็จะเป็นตัวหมายเลขนี้นะครับ ตามภาพเลยนะครับผม ครับผมโอเคครับคือว่าได้มาแต่บอร์ดนะครับ เครื่องไม่ได้มาเพราะว่า เพื่อนช่างนะครับ งานเยอะก็เลยแบ่งมา ให้ทำคลิปนะครับ ก็ถือโอกาสทำคลิปในแนวทางสำหรับผู้ที่เริ่มสนใจเกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ ก็อาการที่เป็นนะครับ เราก็จะมาทำการเสียบ ปลั๊กดูเลยนะครับ ก็ที่ เจ้าของเครื่องบอกว่าเครื่องไม่ทำงานนะครับ เปิดเสียบปลั๊กเครื่องไม่ทำงานเลยนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุใด ก็ ช่างก็เลยส่งบอร์ด power supply มานะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องไม่ทำงานมันก็จะเกี่ยวกับภาคจ่ายไฟนี่แหละครับผม ก็ได้สาย AC สายไฟบ้านมานะครับผม ก็เสียบ เข้าเสียบสล็อต ซ็อกเก็ตเข้าที่ connect จุดเชื่อมต่อระหว่าง สายไฟ AC กระแสสลับที่จะเสียบปลั๊กไฟบ้านไฟฟ้าบ้านเรานะครับ เข้ามา ก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุดฝั่งกาวร้อนนะครับผม ชุดฝั่งกาวร้อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งกาวเย็นนะครับ เขาจะแยกภาคก็อยู่นะครับ ก็โอเคครับผมก็ ไปต่อเลยนะครับ ผมก็จะไม่ลงลึกนะครับ เพราะว่าทุกท่านที่เข้ารับชมก็จะมี พื้นฐานอยู่แล้วครับ ผมก็จะไปเจาะประเด็นเลยนะครับ ผมก็นำมิเตอร์มานะครับ นำมิเตอร์มาเป็นมิเตอร์เข็มหรือมิเตอร์ดิจิตอลก็ได้นะครับ ผมนะ แล้วแต่ท่านผู้ชมที่ถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ ก็จะนำมิเตอร์มาตั้งไว้ที่ ย่านสูงไว้นะครับ จะเป็นย่าน 1,200 โวลต์ DC นะครับ ก็จะวัดไฟตรงตำแหน่ง ไฟ 300 โวลต์นะครับ เพราะว่าหลักการที่ ถ้าภาคจ่ายไฟสวิตชิ่งไม่มีปัญหานะครับ ชุดจะต้องมีไฟโผล่ที่ C ฟิลเตอร์กรองและประจุนะครับ ลูกนี้ก็จะมีประมาณ 300 กว่าโวลต์นะครับผม ก็เราก็จะทำการเสียบปลั๊กวัดไฟดูเลยว่าการเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนจะเสียบปลั๊กเราก็นำสายลบของมิเตอร์นะครับ ผมมาคีบเข้าที่ กาวฝั่งกาวร้อน กาวฝั่งกาวร้อนก็คีบไปที่ขั้ว C นะครับขั้วลบนะครับ ผม ลูกใหญ่ตัวนี้นะครับ ที่ประจุ ไฟ300กว่าโวลต์ไว้นะครับคีบแน่นๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังนะครับ กลัวจะไปชนกับขั้วบวก ของ C นะครับ จะเกิดการช็อต นะครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะทำการวัดกันนะครับ ทำการเสียบปลั๊กนะครับผม เปิดสวิตช์นะครับ เราก็จะวัดไฟเลยนะครับ ว่าไฟ 300 โวลต์จะมีโผล่ที่ ขั้วบวกของ C ที่ประจุไฟ 300 ในภาคฝั่งกระร้อนไหมนะครับ ผมต้องการจิ้มเข็มไปที่ขั้วบวกนะครับผม ก็จะเห็นว่าไฟ มีไฟนะครับ มีไฟอยู่นะครับผมนะ จิ้มขั้วบวกครับ เดี๋ยวผมปรับลงมา ที่สเกล 300 นะครับ สเกล 300 โวลต์ แล้วก็จะวัดดูใหม่นะครับผมว่า จะได้เห็นได้ชัดนะครับผม ก็จะเห็นว่า มีไฟ 300 นะครับ เลยขึ้นไปนิดนึงนะครับผมนะจะประมาณ 300 กว่าโวลต์นะครับ 300 กว่าโวลต์ ทีนี้เราก็มาดูฝั่งกาวเย็นดูซิว่า ลักษณะไฟเขาจะเป็นอย่างไรนะครับผมต้องการย้ายเข็มมิเตอร์สี เข็มมิเตอร์สีดำจะเป็นขั้วลบของมัลติขั้วลบของมิเตอร์เข็มนะครับ ผมคีบไปที่ ตัว tuner นะครับ ตัวถัง tuner นะครับผม เพื่อที่จะวัดดู ไฟชุด ฝั่งกาวเย็นนะ ผมจะวัดเลือกวัดไปที่ ไฟชุด boost ขับหลอด LED backlight นะครับ จะเห็น connect ตรงนี้นะครับผมนะ connect ตรงนี้นะครับ จะเป็นชุด ขับหลอด backlight เชื่อม สายเข้า หลอด LED ขับหลอด LED backlight นะครับผมต้องการวัดไปที่ขั้วไดโอดของ ไดโอดชุด boost นะครับ boost ไฟไปขับหลอด backlight ก็มีไฟนะครับ แต่เราก็จะปรับลดลงอีกนะครับผมจาก 120 ลงมาเหลือ 30 ดูว่าอาการมันจะเปลี่ยนแปลงไหมครับ ก็จะเห็นว่า เข็มมิเตอร์สวิงนะครับ เข็มมิเตอร์สวิงแสดงว่า ภาคจ่ายไฟไม่ปกตินะครับ คือไฟไม่นิ่งนะครับ สวิง ทีนี้เราก็จะมาวัดชุด ไฟต่ำนะครับ เป็นชุดไฟ key switch ไฟคุมหน้าเครื่อง key switch อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการวัดชุดไฟต่ำให้ดูนะครับ จะเป็น ส่วนชุดนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ครับผมจะเป็นซ็อกเก็ต แผง key switch หน้าเครื่องนะครับ เราก็จะวัดดูว่า ไฟชุดไฟต่ำไฟ 3.3 หรือไฟ 5 โวลต์มีไหมอย่างไรเราก็จะจิ้มจิ้มไปเลยนะครับ ตัวนี้เราสุ่มจิ้มไปเลย เพราะว่าถ้าจะวัดจริงๆเราก็ต้องวัดไปใต้บอร์ดนะครับ แต่ว่าผมจะวัดข้างบนเลยนะครับ
มีลูกคือกันบ่หัน
ผมตั้ง ไปที่ 3 โวลต์นะครับ ตั้งชุดต่ำๆไว้เพราะเป็นไฟต่ำนะตั้ง 3 โวลต์เพราะไฟอยู่จุดนี้ก็จะประมาณ 3.3 ถึง 5 โวลต์นะครับ มิเตอร์ก็คงจะไม่เสียหายนะครับ ผมทำการจิ้มเข็มเข้าไปนะครับ แตะเข้าไปที่ Connect นะครับผม เห็นไหมครับ จะเห็นว่า
มา
ไฟสวิงนะครับ
ตาถ่ายคลิปอยู่อย่าไปใกล้ เดี๋ยวหน่อยแตกโขกโขกไปแถวนี้
เดี๋ยวผม พลิกใต้บอร์ดขึ้นมานะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ลำบากอยู่นะครับเดี๋ยวคีบใหม่นะครับ
อันนี้ยังไข่ไอ้ตัวผีแม่ ตัวแม่นี่
โอเคนะครับผม จะว่าชุดไฟต่ำชุดไฟ 3.3 โวลต์ที่เสียบ slot connect เชื่อมต่อแผง key switch ก็จะให้สังเกตดูที่
มันก็บีบแล้วบาดนี้เดี๋ยวก็ได้
เข็มมิเตอร์นะครับ
นี่ลูกไปยัง
นี่สาเหตุที่ เครื่องทำงานไม่ได้เพราะว่าบอร์ดภาคจ่ายไฟเราไม่ปกติแล้วตอนนี้นะครับจะเป็นไฟสวิงนะครับผม เข็มจะสะอึกอย่างนี้นะครับผมชุดไฟต่ำฝั่งเกาเย็นนะครับผมเป็น ตัวนี้จน
น้อยก็ว่า
ชุด key switch หน้าเครื่องนะครับผมหรือว่าตัวรับสัญญาณรีโมท IR นะครับ
โอ้ย
ก็จะสวิงครับผม เพราะงั้นแล้วเนี่ยมันก็คงจะทำงานไม่ได้นะครับเพราะว่าภาคจ่ายไฟเราไม่ปกติแล้วตอนนี้ นี้เราก็จะมาทำการ ตรวจซ่อมกันดูว่าตัวไหนมันเสียนะครับ
เห็นตัวหนึ่งไหล
โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ ถอดปลั๊กนะครับผมทำการถอดปลั๊กก่อน ปิดสวิตช์ก่อนแล้วก็ถอดปลั๊กครับ ทีนี้หลังจากที่เราถอดปลั๊กแล้วเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปสัมผัสนะครับเพราะบอร์ดภาคจ่ายไฟเราไม่ปกติแล้วตอนนี้นะครับผม บอร์ดภาคจ่ายไฟเราไม่ปกติเราก็ต้องทำการคลายประจุไฟก่อนนะครับผม จะเห็นว่าหลังจากที่ถอดปลั๊กเรามาวัดไฟดูที่ว่ามีไฟค้างไหมอย่างไรนะครับ ตั้งไว้ที่300โวลต์เลยเราก็จะมาวัดไฟนะครับผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับก็แนะนำ นิดนึงนะครับให้เราตรวจเช็ค ถ้าสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกใหม่เนี่ยถ้าถอดปลั๊กปุ๊บไปสัมผัสปุ๊บเนี่ยโอ้ไฟดูดสะดุ้งเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้เราก็จะมาวัดใต้บอร์ดนะครับเป็น key วัด ไฟตรง C filter นะครับ300ที่ประจุไฟ300กว่าโวลต์ในภาคฝั่งกาวร้อนนะครับผม ก็จะให้ดูเข็มมิเตอร์นะครับตั้งสเกลที่300โวลต์ DC เขาจะมีไฟค้างอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับผม ตัวนี้สลับขั้วผิดเข็มจะตีลงนะครับผมสลับขั้วใหม่ครับผม นี่ก็จะไฟก็จะค้างอยู่ประมาณ300กว่าโวลต์นะครับเพราะมันเลยเลข300ไปนะครับผมเนี่ย หลังจากที่ถอดปลั๊กแล้วถ้าเราไปสัมผัสจับนี่ก็สะดุ้งเลยนะครับให้เราทำการนะครับผม นำหลอดไส้นะครับจะเป็นหลอด ตู้อบ ไมโครเวฟหรือว่าหลอดตู้เย็นก็ได้นะครับหรือจะเป็นหลอดไฟ60 วัตต์หรือ100 วัตต์นะครับผมก็ นำมาคลายประจุออกนะครับผม มา เอาหลอดมาจ้ำที่ขั้ว C เพื่อคลายประจุนะก่อนที่เราจะสัมผัส นะครับผม ขั้ว C3 ที่ประจุไฟ300โวลต์ผมทำการ จ้ำลงไปนะครับจะเห็นว่าเราคลายประจุแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็สัมผัสได้นะครับสัมผัสเลยจะไม่ดูดเรานะครับผมแต่ถ้าเราไม่คลายประจุเราถอดปลั๊กเลยถ้าบอร์ดไม่ทำงานไม่ปกติเราไปจับเนี่ยสะดุ้งเลยนะครับผมทำให้เราตกใจขวัญอ่อนไปเลยนะครับผม เนี่ยเราก็จะมาดูกันว่า ตัวเสียจะเป็นตัวไหนนะครับผม ก็มาวิเคราะห์กัน ปึ๊บผมถอดออกนะครับเพื่อจะได้ อธิบายได้ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ความน่าจะเป็นที่จะเสียได้นะครับก็จะมีอยู่ นะครับก็จะเป็น opto นะครับที่น่าจะเสียนะครับผม opto ก็คือตัวนี้นะครับทำหน้าที่แยกภาคระหว่างกาวร้อนและกาวเย็นนะครับเพื่อทำหน้าที่แยกภาคกาวร้อนกับกาวเย็นนะครับแล้วก็จะมี เจ้า IC 431นะครับ IC 431แล้วก็จะมี R เช็คกระแสนะครับ ทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่าง IC 431แล้วก็ R เช็คกระแสนะครับ ทำงานร่วมกับ Opto แล้วก็ IC Pulse MOS นะครับที่ทำงานทำหน้าที่ส่งกระแสพันไปไบอัดขาเกตของเจ้า MOSFET ตัวนี้นะครับหรือว่า ไปจิกที่ขาเกตจิกหรือไบอัดนะครับ จะเป็นพันหรือแรงดันก็แล้วแต่นะครับตัวนี้แล้วตัวนี้ก็จะเป็น R ชั้น R เช็คกระแสระหว่าง เชื่อมต่อขาซอสนะครับเชื่อมต่อจากขาซอสของเจ้า MOSFET ตัวนี้นะครับแล้วก็เหยียบกาวไว้นะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยความน่าจะเป็นตัวเสียนะครับก็จะเป็น1 opto นะครับ แล้วก็จะมี IC Pulse with MOS นะครับผมแล้วก็จะเป็น R เช็คกระแสนะครับฝั่ง กาวร้อนนะครับที่ทำงานร่วมกับเจ้า MOSFET นะครับ Power MOSFET ตัวนี้แล้วก็ IC 431นะครับผมแล้วก็จะมี R2K นะครับสำหรับบอร์ดวงจรนี้นะครับผมนะแต่บอร์ดวงจรอื่นอาจจะเป็น R ค่าต่างๆต่างกันไปนะครับผมตอนนี้ R ค่าตัวนี้ก็จะเป็น202รหัส202ก็จะเป็น 2K นะครับ ก็ จะเป็น R ในกลุ่มนี้ถ้า R ไม่ยืดไม่ขาดก็เราก็ปลด opto เลยแต่สิ่งที่ผมจะทำผมจะปลด opto ออกมาเช็คเลยเพราะว่าทำไมผมถึงปลด opto ครับผม opto เนี่ยมันตัวใหญ่นะครับผมแต่สำหรับพวก R ชั้น R เช็คกระแสตัวนี้นะครับผม ที่ต่อจากระหว่างขาซอสเหยียบลงกาวนะครับผมเนี่ยจะเป็น R ตัวนี้นะค่าต่ำๆนะครับผมนะ แต่ว่า ตัวนี้มันเช็คไม่ต้องถอดมาเช็คนะครับแต่ว่าตัวที่จะต้องถอดมาเช็คก็คือ opto ครับเพราะว่ามันจะเช็คละเอียดนะครับถ้าเราถอดออกมาเช็คนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการถอดเจ้า opto ตัวนี้ออกมาทำการตรวจเช็คนะครับว่า เขาเสียหรือไม่อย่างไรนะครับผม ก็อีกกรณีหนึ่งนะครับผมก็ลักษณะของ C ฝั่งกาวเย็นนะครับ ฝั่งกาวเย็นนะครับ ถ้าเราตรวจดูแล้วไม่มีลูกไหนที่บวมนะครับไม่มีลูกไหนที่บวมนะครับผมก็ปกติอย่างเงี้ย เราก็จะ เน้นที่ opto นะครับผม แล้วก็ R shunt นะครับ ที่เช็คกระแสระหว่างที่ต่อจากขาซอสนะครับ แล้วก็เหยียบกาวไว้นะครับผมเป็น R เช็คกระแส ถ้าเขาไม่ขาดไม่ยืดก็โอเคนะครับผมแล้วก็ IC 431 ตัวนี้นะครับผม จะมี 3 ขานะครับทำหน้าที่เป็น Error Amp ร่วมกับ Opto แล้วก็ R Feedback นะครับผม ตัวนี้เราจะเช็คแต่ผมจะเช็ค Opto เลย เพราะว่าเขา เช็คยากนะครับ เพราะว่ามันต้องถอดมาเช็คนะ opto นะเช็คในวงจรจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับผมนะ ต้องถอดมาเช็คเลยนะครับ แต่ว่าพวก R ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราเช็คในวงจรก็เช็คได้นะครับผม เอาเป็นว่าผมจะถอดเจ้า opto มาเช็คนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพักวิดีโอไว้ถอดออกมาเช็คแล้วก็วัดดูว่าเขาเสียจริงหรือไม่อย่างไรนะครับผม เรามาต่อกันครับผม หลังจากที่ผมทำการ ถอดเจ้า opto นะครับผม opto ก็ถอดออกแล้วนะครับ opto นี้จะทำหน้าที่แยกภาคนะครับผมระหว่าง ฝั่งกาวร้อนและกาวเย็นนะครับผมแล้วก็มีหน้าที่ ทำงานลักษณะคล้ายๆกับ ทำงานลักษณะร่วมกับ IC 431 ตัวนี้นะครับผม 4431 ตัวนี้นะครับ ทำหน้าที่เป็น เช็คแรงดันนะครับผม เช็คแรงดันก็คือว่า ถ้าแรงดันตัวนี้ไม่พอนะเขาก็จะส่งสัญญาณ มาบอก เจ้า IC pulse MOS นะครับผม ให้ IC pulse MOS ตัวนี้ผลิตสัญญาณพันมากขึ้นทำให้ MOSFET ตัวนี้ทำงานสวิตช์มากขึ้นนะครับผม ทำให้ แรงดันตัวนี้พอใช้แต่ ในขณะที่แรงดันมากตัวนี้ก็ opto ก็ กับ IC 431 แล้วก็พวก R เช็คกระแสเนี่ยเขาจะส่งแรงดันป้อนกลับนะครับผม มาบอกเจ้า IC pulse MOS ตัวนี้นะครับผม ผลิตสัญญาณพันน้อยลง เจ้า MOSFET ตัวนี้ก็จะทำงานน้อยลงนะครับผมจะทำงานสลับกันอย่างนี้นะครับผม วนไปวนมาอยู่อย่างนี้นะครับผมแต่ในกรณีที่ มีอุปกรณ์ที่ยืดค่าหรือเสียหายหรือเกิดการช็อตอย่างเงี้ย วงจรก็ทำงานไปไม่ได้นะครับผมตัวนี้ผมทำการถอดออกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการเช็คดูเจ้า opto ตัวที่ถอดออกเนี่ยว่า เขาเสียมันเสียจริงหรือไม่อย่างไรนะครับผมโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะ นำ opto มานะครับผมตัวที่ถอดออกนะครับผม ขออนุญาตซูมกล้องขึ้นนะครับ เพราะว่ากล้องค่อนข้างเบลอนะครับผมเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น ปกตินะครับ ให้ดูแถวที่2นะครับ ก็จะเป็น817นะครับ แต่ตอนนี้มีรอยขีดข่วน ก็จะเป็น JC 817นะครับผม นี้เราก็จะมาทำการวัดนะครับด้วยการ แน่นอนที่สุดนะครับที่เราจะวัดกันนะครับชัวร์ที่สุดก็จะเป็นมัลติมิเตอร์ดิจิตอลอนาล็อกนะครับผมมิเตอร์เข็มนะครับผม ทำการตั้ง ย่านวัดนะครับที่คูณ 10K เลยนะครับ เพื่อที่เราจะเช็ครั่วไปด้วยนะครับถ้าเราตั้งตาม range ต่ำๆอย่าง R คูณ1 R คูณ10เนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่า opto เนี่ยมันรั่วนะครับจะวัดได้แค่ว่าช็อตเนี่ย วัดง่ายนะครับแต่ถ้าวัดรั่ววัด leak เนี่ยยากนะครับต้อง 10K นะครับผมแนะนำเลยนะครับ 10K ผมก็นำมิเตอร์มานะครับ zero ให้เป็น0นะครับเพื่อจะการวัดจะได้ไม่ผิดเพี้ยนครับโอเคครับผม ครับจริงๆแล้วก็ ถ้าเราวัดแค่เข็มขึ้นนะเราไม่ต้องดูค่าโอห์มครับผมไม่ต้องดูค่าโอห์มหรอกเดี๋ยวผมทำการ โอเคนะครับผมทำการ zero นะครับผม เนี่ยเราก็จะมาทำการวัดขาที่1กับขาที่2ของ opto นะครับผม ลักษณะของขา1นะครับผมก็จะเป็น วงกลมเล็กๆนะครับที่ระบุไว้เราก็จะนับไป1 2 3 4นับทวนเข็มนาฬิกานะครับผมลักษณะการนับขา จะเป็น IC หรือว่า opto เนี่ยเรา เขาจะมีวงกลมจุด mark ไว้เล็กๆเนี่ยเราก็จะนับทวนเข็มนาฬิกานะครับผมลักษณะการนับนะครับนับขา เราก็จะทำการวัดไปที่ขา1และขา2ของเจ้า opto นะครับผม ผมนำมิเตอร์ สีดำขั้วลบนะครับผม ขั้วลบแต่เวลาเขาปล่อยไฟออกมาเนี่ยตัวเจ้ามิเตอร์ เข็มเนี่ยเขาจะปล่อยไฟบวกนะครับเพราะนี่เราก็จะวัดขา1กับขา2ครับจะต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ ผมทำการเอาเข็มสีดำแตะที่ขา1ของเจ้า opto นะครับขา ที่2จะแตะด้วย เข็มสีแดงนะครับจะต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งผมต้องการแตะไปปุ๊บ นี่ bias ตรงนะครับ bias ตรงคือ forward นะครับ คือไฟบวกจากเข็มมิเตอร์จะออก ทางขั้วลบ ออกทางเข็มลบคือสีดำนะครับ เข็มจะขึ้น ถ้าวัดสลับเนี่ยเข็มจะต้องไม่ขึ้นนะครับเอาสีแดงมา แตะที่ขาหนึ่งนะครับผม เราก็จะเอาสีดำ มาแตะที่ขา2เพื่อทำการ reverse นะครับแตะ ปุ๊บเข้าไป ครับผมจะเห็นว่า เข็มขึ้นนะครับลักษณะนี้ก็คือว่า ขาหนึ่งกับขาสองของเจ้า opto นี่ leak นะครับ leak หรือรั่วนะครับ คือ leak กับรั่วก็ แบบเดียวกันนะครับอย่างเดียวกันนะครับ คือเสียแล้วครับผมเนี่ยตอนนี้ขาหนึ่งขาสองไม่ปกตินะจะต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับผม 10K เลยนะครับเพื่อเช็ครั่วนะครับ ถ้าย่านนั้นต่ำจะเช็ครั่วไม่ได้นะครับ เวลาตั้งมิเตอร์นะทีนี้ผมสลับมาเป็นขา3กับขา4นะครับจะเป็น ขา3กับขา4ก็ลักษณะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม จะเป็นเหมือนทรานซิสเตอร์ นะครับ จะเป็น photo ทรานซิสเตอร์นะครับเหมือนกับตัวรับสัญญาณรีโมท หน้าเครื่อง กล่องดิจิตอลหรือทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะเป็นลักษณะแบบเดียวกันรับสัญญาณด้วยแสงจากขา1กับขา2ซึ่งเป็นไดโอดเปล่งแสงนะครับ มา bias ขา B นะครับผม ก็จะเป็น ขา3ขา4ก็จะเป็นขา C ขา3ก็จะเป็นขา E นะครับผมก็จะประมาณนี้ทีนี้ ลักษณะการวัด ขา3กับขา4ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมนะ ขา3ขา4ก็ สลับนะครับในย่านคูณ 10K นะครับย่านคูณ 10K ครับผม เพื่อที่เราจะเช็ค leak เช็ครั่วนะครับ จะต้อง ขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างนะครับผม จะขึ้นสูงขึ้นต่ำอมสูงอมต่ำเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจนะเข็มจะต้องขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างนะ ครับผม ที่ย่าน 10K นะครับ เพราะเราจะเช็คกระแสรั่ว ผมต้องการเอาเข็มมัลติมิเตอร์สีดำนะครับ มาแตะที่ขา3นะครับขาที่3แตะไว้นะครับแล้วก็เอาเข็มสีแดง มาแตะที่ขา4เข็มขึ้นนะครับ ผมสลับเข็ม เอาแดงมาแตะที่ขา3นะครับผม แตะที่ขา3เอาแดงมาแตะที่ขา3เอาดำมาแตะ ที่ขา4เข็มขึ้นครับผม นี่ตัวนี้เนี่ย ลีกนะครับลีกหรือรั่วแล้วนะครับผม เสียนะครับเสียทั้งขา1ขา2ก็เสียขา3ขา4ก็เสีย ทีนี้ ตัวนี้คือตัวเสียนะครับผม ผมจะนำ opto ตัว D นะครับตัว D ก็ผมไม่มีอะไรชิ้นใหม่นะผมก็ไปถอดมาจากวงจร บอร์ดที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะ มาวัดให้ดูว่าตัว D จะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับเบอร์817นะครับผม817ก็ ขา1กับขา2นะครับก็มีจุด mark อยู่นะตรงจุดวงกลมเล็กเนี่ยนับ1 2 3 4ทวนเข็มนาฬิกาเวลานับนะครับผม ก็ขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างนะครับผมนะที่ย่าน 10K นะครับอย่าตั้งย่านต่ำถ้าตั้งย่านต่ำเนี่ยเราเช็ครั่วไม่ได้นะครับเช็ค leak ไม่ได้ตัวนี้ขอแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ จะเอาเข็มขั้วไหนวัดก่อนก็ได้แต่ต้องขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างนะครับถ้าตัว D จะเป็นลักษณะนี้ดูตัว D นะครับผม จะสลับเข็มอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผม จะเอาเข็มไหนแตะก่อนก็แล้วแต่เวลาเราวัดสลับเนี่ยมันจะต้องเข็มต้องตีขึ้น1ครั้งแล้วก็สลับแล้วก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างนะลักษณะการวัดนะครับ ผมแตะเข็มไปที่ ขาหนึ่ง แล้วเอาแดงมาแตะที่ขา ขา2จะเห็นว่าเข็มตีขึ้นครับผมแต่ถ้าผมวัดสลับเนี่ยตัวดีจะต้องไม่ขึ้นนะครับผม ถ้าขึ้นนี่ก็คือลีกหรือรั่วประมาณนี้จะต้องไม่ขึ้นนะครั้งนี้นะผมสลับเข็มแล้วนะ ลักษณะการวัดนะครับ ลักษณะการวัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะถ้าตัวดีจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่วัดครั้งที่2แล้วสลับเข็มแล้วนะครับ ผมทำการแตะเข็ม เดี๋ยวนะครับผมมันค่อนข้างตัวเล็กวัดยากตรงนี้ลำบากหน่อยขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมต้องการแตะเข็มไปที่ขาที่2เห็นว่า เข็มนิ่งนะครับเข็มไม่กระดิกเลยตัวดีจะเป็นลักษณะนี้ครับหมายถึงว่าขา1กับขา2นี่ไม่ลีกไม่รั่วนะครับผม ถ้าเราตั้งย่านต่ำเราจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเราต้องตั้งย่าน 10K เลยนะทีนี้มาดูขา3กับขา4นะครับผม ขา3กับขา4ตัวดีเนี่ยตั้งที่ย่าน คูณ 10K เนี่ย เข็มเขาจะต้องขึ้น1ครั้งไม่ขึ้น1ครั้งนะครับผม ถึงจะเป็นตัวดีนะครับผม ผมทำการ วัดขา3กับ4สลับมาแล้วนะครับผมนะ กล้องก็ค่อนข้างเบลอขออภัยด้วยนะครับ ผมทำการแตะเข็มเข้าไปตัวนี้เข็มแตะตัวไหนเอาสีอะไรแตะก่อนก็ได้นะครับขอแค่ว่าสลับนะครับผมสลับเข็มขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งตัวนี้ เราไม่ต้องไปกำหนดนะว่าเอาเข็มไหนแตะก่อน ครับผมก็เท่ากับว่าเราวัดเนี่ย CE นะครับผม ของโฟโต้ทรานซิสเตอร์นะครับ ผมทำการแตะเข็มไปครั้งที่1ผมแตะเข็มแดง ไว้ที่ขา3แตะเข็มดำไปที่ขา4ปึ๊บเห็นไหมเข็มไม่ขึ้นนะครับผม เข็มไม่กระดิกเลยนะครับนี่โอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าเราสลับเข็มเนี่ย พอสลับเข็มปุ๊บเนี่ยเข็มจะต้องขึ้นนะครับผมถ้าเข็มขึ้นก็แสดงว่าเป็นตัวดีนะครับผม เป็นตัวดีตัวดีจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแตะเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับผมจะเห็นว่าเข็มขึ้น ก็ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับผม นี่คือตัวดีจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพักวิดีโอไว้ผมทำการ บัตรกรีนะครับแล้วก็จะไปทำการวัดไฟในบอร์ดวงจรใหม่นะครับโอเคครับผมพักวิดีโอแป๊บหนึ่ง ครับผมต่อกันครับหลังจากที่ผมได้ทำการ เปลี่ยนเจ้า opto นะครับ opto เข้าไปแล้วนะครับผมนะ จะเป็นเจ้า opto นะครับเปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมทีนี้ เราก็จะมาทำการ เสียบสาย AC ไฟบ้านเรานะครับเพื่อที่จะทำการวัด แรงดันไฟนะครับ เพื่อที่จะตรวจดูว่าไฟมันหายหรือว่าเลิกสวิงหรือยังนะครับผมถ้าไฟเลิกสวิง หายสวิงแล้วก็บอร์ดน่าจะทำงานได้ปกตินะครับผมทำการเสียบ สล็อตเข้าที่ connect นะครับผมระหว่างสาย AC ไฟบ้านนะครับ กับบอร์ดวงจรนะครับผม ก็จะทำการเสียบปลั๊กนะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนนำมิเตอร์มาก่อนนะครับ ตั้ง มิเตอร์ไว้เพื่อที่จะวัดไฟฝั่งกาวเย็นเนาะครับผม ฝั่งกาวเย็นแล้วก็จะคีบที่ฝั่งกาวเย็นนะคีบที่ตัวโลหะนะครับผม ชุดHDMI หรือว่าเป็น USB หรือว่าเป็นแจ็คเนี่ยนะครับผม หรือว่าจะ คีบเข้าที่โลหะของ tuner นะครับ ก็ tuner ครับผม ตัวนี้กาวฝั่งกาวเย็นเข้าถึงกันนะครับ กับตัวโลหะ นะครับผม ผมก็จะทำการวัดไฟให้ท่านผู้ชมดูว่า หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเจ้า opto เข้าไปเนี่ย แรงดันไฟเขาจะนิ่งไหมนะครับ หรืออย่างไรนะครับ ผมเราก็จะทำการตรวจเช็คดูนะครับ ผมจะทำการวัดไปที่ตัวไดโอด boost ไฟเลยนะครับ ที่จะไปขับหลอด LED backlight นะครับ ตรง connect ตรงจุดนี้นะครับ ผมทำการ เสียบปลั๊กนะ การเสียบปลั๊กนะครับ ปึ๊บเปิดสวิตช์ปึ๊บเข้าไป นะครับ ก็มาดูนะครับ ชุด ตรงชุด boost ไฟนะครับ ที่ขับหลอด LED light ตรงไดโอด boost ไฟวัดที่ฝั่ง อโนดนะครับ ของขั้วไดโอด boost ไฟ ก็จะเห็นว่านะครับ เข็มนิ่งนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนเจ้า opto ไปเข็มนิ่งไม่กระดิกเลยนะครับผม เข็มนิ่งไม่กระดิกเลย ก็ น่าจะโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปวัด ไฟชุดต่ำชุดแผง key switch นะครับ เดี๋ยวผมต้องการพลิกแผงลงมาใต้บอร์ดนะเพื่อจะได้เห็นชัดนะครับ แผง key switch แผง key switch อยู่ตรงไหนครับผม ค่อนข้างย้อนแสงเนี่ยนะครับ ปัญหาการถ่ายคลิปก็จะอยู่ตรงนี้ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ แสงไฟไม่พอก็เกิดการย้อนแสงผมขยายขึ้นมานะครับผม ก็จะเห็นว่า ตรง key switch นะครับ ก็ตรงนี้เขาจะระบุแรงดันว่า 3.3 โวลต์แล้วผมก็จะตั้งมิเตอร์ลงให้ต่ำไว้เลยเพื่อจะได้เห็นชัดว่าไฟเขาเลิกสวิงหรือยังนะครับผม ตั้งมิเตอร์ลงมาที่ 3 โวลต์เลยแล้วกันนะครับผม 3 โวลต์ DC นะครับ แล้วทีนี้ก็จะดูเข็มนะครับ เดี๋ยวโทษทีนะครับ ซูมกลับนิดนึงโอเคนะครับ แต่ว่าตรงที่ตำแหน่งไฟ key switch นะครับสล็อต ซ็อกเก็ตที่ จุด connect ที่เสียบ key switch นะครับ สาย key switch ผมต้องการจิ้มไปที่ตรงตำแหน่งไฟ 3.3 โวลต์ปุ๊บ ครับผม จะเห็นว่า 3.3 โวลต์ไฟผมตั้งไว้ที่ 3 โวลต์เนี่ยไฟมันเกินผมจะเพิ่มขึ้นอีกเนาะ ครับผมเพิ่มเป็น12 โวลต์ DC วัดไฟ 3.3 โวลต์ นี้เราก็จะมาดูเข็มกันนะครับผม เดี๋ยวนะจิ้มไม่แน่นนะครับ ถ้าจิ้มไม่แน่นนี่เข็มก็กระดิกเหมือนกันนะตอนนี้เราต้องดูด้วยนะครับผม ก็น่าจะโอเคนะครับ เข็มไม่สวิงไม่กระดิกนะครับ ก็ได้ไฟอยู่นะครับ ได้ไฟออกมาอยู่นะครับผม เข็มก็ปกติไม่ดิ้นนะครับ โอเคครับผม ถือว่าโอเคเดี๋ยวผมก็เอามิเตอร์ ดิจิตอลมาวัดนะผมจะตั้งไว้ที่ย่าน DC นะครับผม ตัวนี้มันเป็นดิจิตอลมันก็จะเป็นค่อนข้างที่จะอัตโนมัตินะครับ ตั้งไว้ที่ย่าน DC นะครับผม DC ตัวนี้วัดไฟต่ำผมตั้งไว้ที่20 โวลต์ DC นะเพราะต่ำสุดมันมีขนาดนี้นะ ก็มิเตอร์แต่ละ ตัวมันก็ range มันก็ต่างกันนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกใช้ วิเคราะห์เอานะครับ ว่าเราจะตั้งย่านไหนนะครับ เราก็จะดูแรงไฟที่เขาระบุไว้ด้วยว่า เป็นอย่างไรนะครับผม เมื่อกี้วางเข็มมิเตอร์ไม่ระมัดระวังเลยเมื่อกี้นะครับผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะลืมดูนะครับผมทำการคีบ สายขั้วลบของมิเตอร์เข้าที่กาวนะครับผม tuner นะครับผม นี่เราก็จะมาวัดตำแหน่งไฟกันดูที่ตัวเลขนะครับ ผมจะวัดไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัด วัดไปที่ไฟจุด3.3 โวลต์ว่าเขาจะได้ไฟเท่าไหร่ โอเคครับผมจะเห็นว่า มีแรงดันไฟอยู่ที่ 3.34 โวลต์แล้วก็เลขไม่สวิงนะครับผมตัวเลขแรงดันที่อยู่หน้ามิเตอร์ดิจิตอลไม่สวิงก็โอเคครับแสดงว่าใช้การได้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามอยู่ก่อนหน้านี้นะครับผมทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับผมครับ สวัสดีครับ